สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันนะคะ กับงานรีวิวเสื้อทีมสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาจากกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ จากทีมงานของ TW School นั่นเองนะคะ หรือว่าทวนั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจเป็นชื่อโรงเรียนนะคะ น่าจะเป็นชื่อโรงเรียนเป็นชื่อแข่งแน่ๆเลย แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ สั่งมาไกลเลยค่ะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ที่ขำๆนี่คืองานด่วนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเอาไปส่งที่สายใต้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรียกแกร็บไปส่งที่สายใต้ใหม่เพื่อที่ว่าจะให้ทันใช้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้วันที่ 16 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ให้ดูงานจริงนะคะ งานจริงทั้งชุดนะคะ นอกจากงานเสื้อแล้วก็จะมีงานกางเกงด้วย งานกางเกงก็จะมีเบอร์นะคะ มีเบอร์ที่เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์เสื้อเลย อย่างสมมติเสื้อเบอร์ 12 นะคะ แล้วก็กางเกงก็จะเป็นเบอร์ 12 เช่นกัน แล้วก็ลายนะคะ ลายก็จะเป็นลายเดียวกันด้วย เดี๋ยวแอดมินตัวน้อยครับ น้องภูครับ ช่วยหยิบกางเกงให้หน่อยได้ไหมครับ หยิบกางเกงให้หน่อยเลยหยิบกางเกงให้พี่ดูหน่อย นี่อยู่ที่ตรงนี้ครับ หยิบเบอร์ 12 ก็ได้เบอร์ 12หยิบมาให้หน่อย หยิบตัวนั้นมาเลย หยิบตัวนั้นมาเลย หยิบตัวที่ออกมาแล้วครับ หยิบตัวที่ออกมาแล้ว ไหนขอดูหน่อย ขอดูงานหน่อย อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู น้องภูถืออยู่ตรงนู้นเลยได้ไหมครับ อันนี้งานใกล้ๆก็คือให้ดูเรื่องของงานพิมพ์นะคะ สีกับงานเสื้อนะคะ งานเสื้อกับสีกางเกงนะคะ หันอีกด้านหนึ่ง หันอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีเดียวกันนะคะ อันนี้คืองานใกล้ๆ ถอยหลังไปเลย ถอยถอยถอย เดี๋ยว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 ถืออย่างนี้นะครับ แล้วถอยไป ถืออย่างนี้ ถอยหลัง 3 9 1ถอยหลังเลย 1 2 3โอเค ถือไว้ก่อนนะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืองานดีไซน์ของงานกางเกงนะคะ ที่ลูกค้าเลือกแบบมา งานแบบวันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวแดงนะคะ งานจริงสวยมาก แล้วก็จะมีลายดอทนะคะ ที่เป็นลายดอทสีโทนสีดำนะคะ ที่กางเกง ดูกางเกงด้านล่างนะคะ จะมีเบอร์ด้วย อย่างเบอร์ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ 01จะเข้าคู่กับเบอร์ด้านหน้าที่เป็นเบอร์ 01 นั่นเองนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ สั่งเสื้อไซส์ไหน สั่งกางเกงไซส์ไหน แล้วก็สั่งเบอร์อะไรสามารถกำหนดได้พลิกกางเกงอีกฝั่งหนึ่งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือด้านหลังของกางเกงนะคะ งานจริงก็สวยมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะเป็นโทนเดียวเป็นธีมเดียวกับงานเสื้อด้วยนะคะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาขอดูงานเสื้อต่อ เอากางเกงมาขอบคุณไปพักผ่อนได้ค่ะ ไปพักผ่อน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานกางเกงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดงานเสื้อใกล้ๆกันค่ะ สำหรับงานบาสวันนี้นะคะ คอเสื้อนะคะจะเป็นคอ V ค่ะ แล้วก็จะมีดีไซน์ตั้งแต่คอเสื้อเลย คอเสื้อนะคะ ถ้าดูดีๆจะเป็นงาน2โทน2สีนะคะ ก็คือเป็น ขาวกับขอบแดงนะคะ คอเสื้อนี้ก็จะเป็นงานที่เราพิมพ์ละเอียดเข้าไปก็จะทำให้สามารถสั่งได้ค่ะว่าชอบดีไซน์แบบไหนนะคะ ส่วนแขนเสื้อนะคะก็จะเป็นขาวขอบแดงเช่นกันนะคะ นี่ให้ดูทางด้านหน้าด้านหลังก็จะมองเห็นว่าเป็นขาวขอบแดงทั้งคู่เลยนะคะ งานจริงสวยมากๆนะคะ สีสวยมากๆแล้วก็เท่มากๆเลย ส่วนมากเสื้อบาสนะคะ เสื้อบาสเขาก็จะเป็นโทนสีแดงสวยๆเท่ๆนะคะ แดงขาวแดงดำก็มีนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ จะมีที่เขียนว่า TW School ก็เล่นเป็นสีขาวนะคะ รวมไปถึงกับเบอร์นี่เป็นเบอร์ด้วยนะคะ ก็เพื่อว่าเข้าธีมของงานเสื้อนั่นเองค่ะ สวยมากๆนะคะ ให้ดูตรงแขนเสื้อนะคะสำหรับงานเสื้อบาส เสื้อบาสนะคะ จุดเด่นเขาก็คือว่าแขนเขาจะใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ จะกระชับแล้วก็สะดวกมากๆนั่นเองค่ะ งานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็เล่นแถบด้านข้างของลำตัวนะคะ ด้านข้างลำตัวจะมีแถบ2เส้นด้วยที่เป็นเส้นสีขาวอยู่ตรงนี้นะคะนี่ แล้วก็งานจริงนะคะ เนื้อผ้าจะใส่สบายค่ะ ใส่สบาย แล้วก็แห้งไวนะคะ ที่สำคัญยิ่งตอนอยู่รวมทีมกันนะคะ งานจริงจะสวยมากๆเลยก็ไว้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ น้องๆได้ใส่เสื้อรวมทีมแล้วยังไงก็ฝากเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ให้ดูต่อด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่าทอจุดวอจุดนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นแถบสีแดง แถบสีแดงที่เป็นส่วนของแขนเสื้อกับคอเสื้อด้วย อันนี้เท่มากๆ แล้วก็สวยมากๆจริงๆนะคะ ที่กล้องกระตุกนี่เพราะว่าโดนแอดมินกระตุกกล้องอยู่ <laughs> ไม่ได้ว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาไม่ใช่นะคะ อินเทอร์เน็ตปกตินะคะ แต่แอดมินตัวน้อยกำลังมาป่วนอยู่ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปส่งให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ